รายงานผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนผังการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ นายบรรจง พลขันธ์ ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางวรัญญา ตั้งเจริญวรคุณ รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางสาวนรินทร์รัตน์ กุลสุวรรณ หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นายโกศล เลิศล้ำ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวอรวรรณ ศรีแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายขจรเดช มิตรอุดม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ การดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่ หนึ่ง การรายงานข้อมูลการดำเนินงานในระบบออนไลน์ที่ บิ๊กนวมินทร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง รายงานการปฏิบัติงานส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ได้รับงบประมาณในการจัดสรรในการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่หมื่น บาท ส่วนที่ สอง เอกสารหลักฐานร่องรอยการดำเนินงาน ตอนที่ หนึ่ง ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม หมู่ สอง ตำบลหนองน้ำใส อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เป็นสัดส่วน และสามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ถาวรและมีรายละเอียดครบถ้วนตามแบบที่กำหนดในคู่มือ มีแผนภูมิตามโครงสร้างการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีรูปภาพตำแหน่งที่รับผิดชอบติดแสดงไว้อย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานครบถ้วนตามโครงสร้างศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ตัวบ่งชี้ที่ สอง การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีแผนการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แสดงไว้ในศูนย์บ่มเพาะอย่างชัดเจน มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาด้วยช่องทางที่หลากหลาย และมีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สาม การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมเพื่อกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษาหรือแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด แข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ สนับสนุนให้มีการรวบรวมข้อมูลผู้เรียนที่ผ่านการอบรมบ่มเพาะและสำเร็จการศึกษาแล้วที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย นายศตวรรษ หาโกสี เจ้าของธุรกิจบ้านบารมีมือถือ บริการซ่อมมือถือ ซื้อขาย รับฝากมือถือ นางสาวรัตนาภรณ์ นามจุนจันทร์ เจ้าของธุรกิจร้าน พี แอนด์ พี มาร์ท ธุรกิจซื้อมาขายไป ธุรกิจค้าปลีก นางสาวสิรินภา กุลอนันทนา เจ้าของธุรกิจร้านรูม สี่สิบสี่ คาเฟ่ ธุรกิจบริการ ตอนที่ สอง การดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรม ได้เชิญวิทยากรภายนอกสถานศึกษาและภายในสถานศึกษาในการอบรมให้ความรู้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวบ่งชี้ที่ สอง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน หลังจากอบรมเขียนแผนธุรกิจและได้คัดเลือกแผนใหม่จำนวน สาม แผน ได้นำนักเรียนนักศึกษาเข้าศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ ณ ศูนย์จัดแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่น ตัวบ่งชี้ที่ สาม การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ ผลการประเมินแผนธุรกิจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน และได้รับเงินทุนสนับสนุนในการประกอบธุรกิจ ประกอบด้วย หนึ่ง บีพิกคาเฟ่ สอง น้ำสกัดผลไม้ สาม คอมพิวเตอร์เบรกเฟส สี่ คลินิกคาร์แคร์ ห้า ไอทีเซอร์วิส และ หก ซี เอ็น ซี เนมเพจ การคัดเลือกแผนธุรกิจ ความเป็นไปได้ของการดำเนินธุรกิจ จากการประเมินของวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ มีการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะ เพื่อจัดสรรงบประมาณให้แก่กลุ่มธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือก ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ แผนธุรกิจน้ำสกัดจากผลไม้ และแผนธุรกิจ บีพิกคาเฟ่ สู่การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ภายใต้โครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวบ่งชี้ที่ หก การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ มีการดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม ได้แก่ แผนธุรกิจ ซี เอ็น ซี เนมเพจ แผนธุรกิจคลินิกคาร์แคร์ และแผนธุรกิจ ไอ ที เซอร์วิส ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือครูที่เกี่ยวข้อง การใช้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา การบูรณาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่ม การใช้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ของบุคคลภายนอกสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานธุรกิจของสถานศึกษาของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตอนที่ สาม ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ ผู้เรียนที่ผ่านการบ่มเพาะจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ สำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ โดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ให้กับธุรกิจนักเรียนนักศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของวิทยาลัย การประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางเฟซบุ๊ก ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ มีการนิเทศติดตามแผนธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ จากผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนบ่มเพาะให้เป็นผู้ประกอบการที่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีประสิทธิภาพ ในการดำเนินกิจการไปได้อย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ค่ะ